จอห์นชาวไร่ รับบริการเติมเกม eFootball Mobile ราคาถูกเติมง่ายเติมไวสะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ ไม่มี refund แน่นอน ไม่ว่าจะเป็น อาร์ โอ วี Free Fire เอฟ ซี Mobile และเกมอื่นๆอีกมากมายมากกว่า ห้าสิบ เกม ร้านเปิดบริการยาวนานกว่า สิบ ปี จดทะเบียนบริษัทถูกต้องตามกฎหมาย การันตีปลอดภัยแน่นอน เพจแท้มีผู้ติดตามมากกว่า สี่หมื่น คน ร้านเปิดให้บริการตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง หากใครสนใจสามารถกดที่ลิงก์ใต้คลิปนี้ได้เลย อย่าลืมบอกว่ามาจากช่องของเรา แล้วคุณจะได้ส่วนลดนะจ๊ะ เอาละครับก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับคอนเทนต์การจัดทีมลุยแรงกันเหมือนเดิมนะครับ เดี๋ยววันนี้ก็มากับแผน สี่หนึ่งสองสาม นะครับ แผนนี้ก็ยังไม่ถูกเพิ่มเข้ามาให้เล่นนะครับทุกคน คนไหนที่เซฟไว้ก็ลองมาจัดเล่นแบบสนุกกันได้นะครับ โอเค เดี๋ยวคลิปนี้เป็นพิเศษหน่อยนะครับ เราจะมาจัดกับนักเตะที่เป็นการ์ดเขียวทั้งหมดเลย เดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่กองหน้ากันดีกว่านะครับ เดี๋ยวกองหน้าผมจะใช้เป็น เอ็นคิเทียละกันนะครับ ตัวนี้ยิงคมนะครับทุกคน เป็นสไตล์ goal poacher นะครับ ปีกขวา เดี๋ยวผมขอใช้เป็น โมฮัมเหม็ดซาร่าละกันนะครับ ตัวนี้เท้าซ้ายธรรมชาตินะครับ เท้าขวาสิ่งแวดล้อม <laughs> ส่วนปีกซ้ายนะครับผม เดี๋ยวขอเอาตัวนี้ละกันนะครับ ควารัสเคเรียนะครับ ตัวนี้ก็ถนัดทั้งสองเท้านะครับ ถือว่าโอเคเลยนะ จังหวะกระชากลากเลื้อยนี่ถือว่าทำได้ดีมากนะครับ ความเร็วก็มีนะฮะ ส่วนกลางคู่นะครับ ตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ นะครับ ตัวแรกเดี๋ยวขอใช้เป็นสเตอร์ลิงดีกว่านะครับ ตัวนี้ก็เพิ่งเปิดได้มาใหม่นะครับ ตัวนี้เป็นร่าง Creative Playmaker นะครับ มีความจี๊ดอยู่นะตัวนี้นะ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ขอใช้เป็นสไตล์ Hole Player แล้วกันนะครับ อ่ะ เอาเป็นเดอะพาวแล้วกัน ยืนตำแหน่ง เอ เอ็ม เอฟ คู่กับลาฮิมสเตอร์ลิงนะครับ ก็ตัวหนึ่งเป็น Creative Playmaker ตัวหนึ่งเป็น Hole Player นะครับ ส่วนกลางตัวรับนะครับ กลางตัวรับเนี่ยเราจะใช้เป็น อ่า พอดีเลย มีดีแคนไลท์พอดีนะครับ ตัวนี้เป็น The Destroyer นะครับ แบ็กโฟนะครับผม เริ่มกันที่แบ็กซ้ายกัน แบ็กซ้ายผมมีหรือเปล่าเนี่ย อ้าวมีนะครับผม เป็นซามูเอลลิโน่นะครับ ยืนแบ็กซ้ายไป แบ็กขวา แบ็กขวารู้สึกว่าจะไม่ค่อยมี อ่า พอดีมีอเล็กซานเดอร์อาร์โนนะครับ ที่สามารถยืนแบ็กขวาได้นะครับ จับมาเลย โอเค perfect ครับผม ส่วนคู่เซนเตอร์นะครับ เอาละ คู่เซนเตอร์ผมจะมีเปล่าเนี่ย อ่า เจอแล้วครับ เป็นลามอสนะครับ ตัวเนี้ยเป็นสไตล์บิวอัพ แล้วก็อีกตัวหนึ่งนะครับ ตัวนี้เป็น The Destroyer นะครับ จัดไปพอดีเลยครับผม ตัวหนึ่งเป็น Build Up ตัวหนึ่งเป็น The Destroyer นะครับ คู่กันไปคู่นี้ <laughs> หวังว่าจะโชว์ผลงานได้ดีนะครับ เดี๋ยวเรามาหาผู้รักษาประตูกันนะครับ ชิบหายละ ผู้รักษาประตูผมไม่มีการ์ดเขียวเลยวะทุกคน ไม่เป็นไรครับ ขออนุญาตใช้ปีเตอร์เช็คแล้วกันนะครับ ยืนผู้รักษาประตูนะ เนื่องจากเราไม่มีผู้รักษาประตูการ์ดเขียว ก็จะขอใช้ปีเตอร์เช็คแทนละกันนะครับ โอเคครับ รูปแบบทีมของเราก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการ์ดเขียวกับแผน สี่หนึ่งสองสาม นะครับ ส่วนตัวสำรองนะครับ เดี๋ยวผมขอไปจัดมาสักครู่นะครับผม เดี๋ยวเราก็เจอกันใน rank กันเลยนะครับ Let's go เฮ้ยเอาเรื่องนะครับเจอ สี่ หนึ่ง สาม สอง Quick Counter นะครับแผนนี้บอกเลยว่าทำชิ่งต่อบอลเนี่ยน่ากลัวมากนะครับยิ่งกองหน้าเป็นลูมินิเก้นะครับยืนคู่กับเดลเปโลนะบอกเลยว่าบรรลัยกองหลังเราแน่นอนนะฮะ <laughs> เป็นฝั่งเขานะครับได้เขี่ยบอลก่อนนะครับผมลูมินิเก้เขี่ยมาที่คิมิดกระชากขึ้นมาแล้วจ่ายมาที่เดลเปโลเบิ้ลมาไม่ถึงลูมินิเก้ฮะอโนยกขึ้นมาครับผม ซาร่าพลิกออกโอ้โหไม่ได้ คาร์ลอสแทงมาที่เดลเปโลตอกส้นมาสวยเลยครับ เมนเดสยังไงเจออาโนสวยครับมา ซาร่าเข้ากลางเซอร์ลิงมาที่เดลเปล แทงออกซ้ายครับคอลัสคิเรีย รอเพื่อนวิ่ง แล้วปาดมาจังหวะนี้เดลเปลม้วนกลับมา มาที่เซอร์ลิง fake shot โอ้โหไม่ได้เจอตัดไปครับ ตัวคาร์ลอสเบิ้ลมาเดลเปโลสวยครับดีเคไล ขวายาวไป ซาร่า fake shot กระชาก จ่ายมาที่เซอร์ลิง เซอร์ลิงพิง สวยซาร่า fake shot จ่ายมาที่อาโน คืนหลังมาที่เดเคไล ยัดมาที่เซอร์ลิงเซอร์ลิงไม่ได้ครับ <laughs> กะว่าจะยิงเลยครับชิบหายแล้วเขาสวนกลับจังหวะนี้ เดี๋ยวเปโลเดี๋ยวเปโลจะไปไหนโอ้โหจังหวะนี้ฟาวเฉยฮะเจอรามอสเข้าจังหวะนี้ <laughs> น่าจะไม่โดนบอลฮะน่าจะโดนคนเต็มๆเลยนะครับช็อตนี้นะ เป็นลูกตั้งเตะของฝั่งเขานะครับผม คิมิด เล่นสั้นที่เมนเดส จ่ายให้คาร์ลอสสวยเซอร์ลิง มาที่ซาร่า นี่ก็เซอร์ลิงแล้วก็ยัดขึ้นมาคอลัสเคเรียมาที่เอ็นเคเทียครับ แล้วมาที่เดบอลเดบอลม้วนรอเพื่อน มาครับผมซาเมริโนกระชากมาจังหวะนี้ จ่ายเข้ากลางที่เดบอล มาที่ดีเคไลวิ่งแล้วจังหวะนี้ยกมา มงเข้าไปโอ้โหไม่ได้เอา เอาซองแตกไม่ได้ครับ ขึ้นมงตรงนี้สวยเซอร์ลิงมาที่ดีเคไล มาครับคอลัสเคเรียเจ้านี้โชว์ความพิ้วหน่อย มามาเข้ามา เข้ามาหักหลบไปครับเจ้านี้กระชากสุดเส้น สวย โอ้โหแต่ยาวครับติดเจ้ากันเซโลนะครับผม กันเซโลยังไงจ่ายเข้ามาก็สวยสิครับเจ้านี้เดี๋ยวเปาดักได้ จ่ายมาที่ซาร่าซาร่า ม้วนมาสวยครับเจ้านี้เลี้ยงเข้าซ้ายแล้วก็ปั่นลูกโค้งลูกนี้เอาเอาโอเคครับผมหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับจากลูกปั่นของโมฮัมเหม็ดซาร่านะฮะ โอ้โหมีโชคนิดหน่อยนะครับจังหวะนี้ <laughs> ชนเสาแล้วกระเด็นโดนผู้รักษาประตูเข้าเฉยนะฮะ โอเคครับผมถอยเลย จังหวะนี้ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหมาได้ไงเนี่ย ลูมินิเก้ยิงลูกนี้โอเคครับผมติดเซฟ โหอันตรายมากลูมินิเก้เนี่ยจังหวะนี้นะดีที่ปีเตอร์เช็คเรายืนเสาแรกไว้ดีนะครับทุกคนโอ้โหจ่ายลูกนี้ก็เหลือจะเชื่อนะโค้งอ้อมเลย เจ้ากันเซโลนะครับอยู่ที่บอล เอากันเซโลไม่เปิดนะฮะ เปลี่ยนมาเป็นโรเบโตคาร์ลอสแทนนะครับผม เข้าซ้ายนะ คาร์ลอสเปิดเข้ามาจังหวะนี้โหม่งออกมา โอเค คลัชเคเรียครับยกมาที่สเตอริงโหม่งต่อไม่ได้ครับ ลูดิเกอร์ลูดิเกอร์สวยครับโหม่งมาสเตอริง มาที่อาโน กระชากขึ้นมาม้วนรอครับผม เราจ่ายเข้ากลางไม่ได้ครับติดคาร์ลอสจิบหายแล้วจังหวะนี้คาร์ลอสจ่ายมาเบิร์กแคมเบิลมาโอ้โหแล้วปั่นขวาลูกนี้ เอาน่าจะล้ำหน้าไปนะครับช็อตนี้นะ นั่นไงครับผมโอ้โหเดี๋ยวไปโลวิ่งเลยเฉยนะ <laughs> โหรอดไปครับจังหวะนี้ ไปยกขึ้นไปครับเปเตอร์เช็ค สาราขึ้นโมงมาก็ไม่ได้ครับคิมิดจ่ายมาที่เบิร์กแคมเบิลมา สวย เอาโหเซอริง ม้วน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  ลามอสออกขวาครับอาโนเบิลมาไม่ถึงซาร่าโอ้โหยืนรอบอลจิบหายแล้วมาอีกครั้งครับผมคาร์ลอสแทงมาที่เมนเดส เมนเดสยังไงเอ่ยโอ้โหเปิดมาได้แล้วเอ้ยเอ้ยโอ้โหหม่งไปไหนครับเนี่ย โอเคครับสวนกลับไป ซาร่า จ่ายเข้ากลางมาที่เซอริง จ่ายต่อครับผมเดอะเปาสายวิ่งแล้วไป ช็อตนี้ข้างหน้ามีสวยเข้าขวายิงเรียบร้อยครับผมสองประตูต่อศูนย์นะก่อนหมดครึ่งแรกนะครับผมสวยครับสวยจังหวะนี้นะขึ้นเกมมาเป็นแผงเลยนะฮะ โอเคหมดครึ่งแรกไปครับผมเราก็นำไปด้วยสกอร์สองประตูต่อศูนย์นะครับจากลูกปั่นของซาร่าแล้วก็การขึ้นเกมมาช็อตสุดท้ายนะครับ โอเคครึ่งหลังเดี๋ยวขอเปลี่ยนประธานเป้ลงมาแล้วกันนะครับผมมาเพิ่มความจี๊ดในแดนหน้านะครับ เอบาเป้ครับผมเขี่ยมาที่ดีเคไลท์ จังหวะนี้ม้วนม้วนม้วนเฮ้ย โอเคครับไป นิโน่เบิ้ลมา คลัชเคเรียกระชากไปโอ้โหไม่ผ่านจอห์นเชโลนะฮะ เอาเอาเอาโอ้โหไม่ได้ เฮ้ย เขาต่อบอลมาสวยเลยเดี๋ยวไปโล สวยเอาดีเคไลท์ขึ้นก่อนเคลียร์ จังหวะนี้มงขึ้นไป โอ้โหไม่ได้เลยซาร่าขึ้นโมงแต่ละทีไม่ได้เปรียบสักลูกเลยฮะ โอเค ไปครับ สวย กระชาก อือหือมาได้แล้วแทงมาครับผมเป้ โอ้โหเป้ชะงักว่ะทุกคนช็อตเมื่อกี้เฮ้ยโอ้โหตอกส้นเลยเหรอ เอาเอาโอ้โหโฉบมาได้อีกอะไรวะเป้ เปิดมาแม่นด้วยครับจังหวะนี้ เดี๋ยวไปโล หืมเขามาแล้วอ่ะโอ้โหเข้าไม่ถึงบอลชิบหายแล้วดีอาร์ตดีอาร์ตช็อปดีอาร์ตดีอาร์ตยิงโอ้โห มองสวย เข้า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 สวยเอาแล้วเล่นต่อไม่ได้ เอ้ยเคลียร์ก่อนโอ้โหครึ่งหลังมันเป็นไรมาเนี่ยนักเตะ <laughs> คิมิดมาที่เดมเบเล่ฮะ เดมเบเล่กระชากขึ้นมาเดมเบเล่เดมเบเล่ยังไงโหจ่ายแทงมาจังหวะนี้เออชิบหายโอเค เป็นลูกออกครับผม <laughs> ชาวกันเซโลนะครับ เปิดเข้ามาจังหวะนี้โมงเคียวมาได้ครับ เอบาเป้เอบาเป้เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยบอลมันยังไงเนี่ยโอ้โห ว่าแล้ว เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหทำชิงจังหวะนี้ ไปเซอร์ลิง คลัชเคเรีย อือหือซาร่ามันไม่วิ่งฉีกออกแล้วทุกคน โอ้โหต่อบอลอย่างสวยอ่ะดูดิดูดิชิบหายเฮ้ยเฮ้ยโอ้โห เอาเรื่องว่ะทุกคนครึ่งหลังเนี่ยคนละคนละเรื่องเลยกับครึ่งแรกเนี่ย ดูดิเขาต่อบอลอย่างน่ากลัวไปทุกคน เตะมุมอีกครั้งนะครับ ชาวกันเซโล เปิดเข้ามาจังหวะนี้โมงเคียวมาได้เซอร์ลิงถึงนะถึงนะโอ้โหไม่ได้ <laughs> อะไรวะแล้วจ่ายมาผมกันเซโลเปิดเข้ามาโอเคปีเตอร์เช็ค เยี่ยม ไปขึ้นมาครับ ไปมงไม่ได้อีกแล้ว สวยซ้ายซ้ายซ้ายไปโอ้โหเจอเดมเบเล่ แล้ว เฮ้ยเฮ้ยนั่นไงกูว่าแล้วชิบหาย <laughs> โอ้โหยิงจนได้นะครับ ครึ่งหลังเขาแบบเอาเรื่องจัดนะครับทุกคน มา เดี๋ยวขอเปลี่ยนเดอะเปาออกแล้วกันนะฮะ เดี๋ยวเอาเบลลิงแฮมลงมาเล่นแทนแล้วกันนะ ต้องการตัวที่มีความสดนะครับเบลลิงแฮมน่าจะตอบโจทย์ได้นะครับทุกคน ไปเอาหน่อยเว้ยทุกคน เล่นลูกเขี่ยแล้วกันไปนี่คือไรแทงมา สวยเอ้าช่องนี้มาเบลลิงแฮม ปั่นขวานิ่มๆเรียบร้อยครับผม สามประตูต่อหนึ่งมาดิ ตีงูต้องตีให้ตายนะฮะเกือบโดนงูฉกตายแล้วเมื่อกี้ <laughs> ไปถอยเลย เฮ้ยมาอีกแล้ว มาอีกแล้ว โอ้ยชนเสา โอเค โอ้โห เอาเรื่องว่ะครึ่งหลังเนี่ยคนละคนเล่นหรือเปล่าวันนี้ทุกคน ไป fake shot แล้วก็แทงมา เบลลิงแฮม คืนมาที่ดิโน่แทงมาลูกนี้โอ้โห เบาเกินไปครับ แล้วเขาขึ้นมาอีกแล้ว โอเคสเตอร์ลิง ยกไป มง ดีคไลจ่ายมาที่คอรัสเคเรียแทงออกซ้ายครับดิโน่ ฝากเข้ากลางที่เบลลิงแฮม สวยโอ้โหไม่ได้ แล้วเอาไม่ถึงครับ ชิบหายแล้วโอ้โหขึ้นมาเป็นแผงเลยสวยเปไม่จับบอลเอาแล้วจ่ายพลาด เดมเบเล่จ่ายมาโอเค แทงยาวไป สวย ไปกระชากเลยครับ กระชากเลยแล้วก็แทงต่อ ไม่ถึงเบลลิงแฮม โอเคหมดเวลาไปครับผมโอ้โหเกือบไม่รอดนะครับสำหรับครึ่งหลังนะ เขาเล่นแบบต่อบอลแบบน่ากลัวมากนะฮะสถิติดีกว่าเราอีกนะครับการยิงการอะไรนะครับทุกคน ก็เป็น เอ็น เค ที นะครับได้ Man of the Match ไปนะครับ โอเคครับผมก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับการจัดทีมกัดเขียวกับแผน สี่ หนึ่ง สอง สาม ก็ถ้าใครชอบนะครับก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณที่รับชมคลิปนะครับไว้เจอกันคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ